และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอต้อนรับเข้าสู่เกมไทยลีกสอง คู่ระหว่างสมุทรปราการซิตี้พบกับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซีขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ
เอาครับเกมในคู่นี้เริ่มครับ ยังไงเข้ามาให้ข้อมูลในส่วนของ อาจจะเป็นนักเตะชื่อทีม หรือว่าในส่วนของสถิติต่างๆยังไงก็ สามารถแจ้งทางผู้บรรยายได้นะครับยังไงขอขอบคุณด้วยนะครับนะน่ากลัวเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านสีทุ่งอ่องครับเอาครับเปิดมาจังหวะนี้ไม่มีธงแล้วอานนท์พุ่มสิริเข้าไปปั๊มบอลมาจังหวะนี้โอ้แล้วโฉบมาได้แล้วจังหวะนี้ทำไงใส่ซ้ายโอ้โห น่ายังปัดทิ้งออกไปได้ครับโดยทางด้านชินพงศ์ แล้วจังหวะสองปั๊มยัดเข้ามาก็เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับแล้วมีล่วงไปคนหนึ่งแล้วจังหวะนี้ก็เป็นบอลออกหลังไปโอ้เนี่ยครับจังหวะนี้ครับของทางด้านอานนท์พุ่มสิริเนี่ยลัดยิงเสาแรกเลยน่าจะเป็นประตูขึ้นนำครับแต่ว่ายังไม่ผ่านทางด้านชินพงศ์รักศรีครับ
โอ้เจ้าตัวใช้ความขยันนะครับตามบี้เข้าไปจนได้ลูกนี้มาแล้วใส่ซ้ายตรงนี้บอลมันไม่ได้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวามากเท่าไหร่นะครับผู้รักษาประตูปิดเสาใกล้ไว้อยู่แล้วอานนท์พุ่มศิริพาเข้าในนะครับความเร็วมีแล้วพื้นที่มีเข้าเดือดซ้ายแล้วยัดเองอีกแล้วครับโอ้โหแม่อีซ้ายตรงนี้บอลมันติดซ้ายก้อยหน่อยๆแล้วขีดเป็นเส้นตรงหลุดกรอบไปครับ
แต่ยังเป็นทางด้านเอเลสครับแทงมาจังหวะนี้แล้วจะได้เปิดมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูขึ้นนำครับของทางด้านกาญจนบุรีเอฟซี
โอ้ตรงนี้
โอ้โหนี่ครับกองหลังยืนช็อตกันไปเฉยๆเลยครับของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับ
ต้องบอกว่าจังหวะก่อนที่จะเสียประตูเนี่ยกิติชัยไอดีไปเสียสมาธิกับเกมทางกราบซ้ายของทางด้านกาญจนบุรีเอฟซีเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวดูจังหวะที่เสียประตูครับ เนี่ยครับมีจังหวะงัดเกี่ยวข้องแล้วไปหยุดเล่นนะครับแล้วจ่ายตัดตรงนี้เลยครับพอจ่ายตัดเนี่ยพอเปิดเข้าด้านในแล้ว สอดตัดเข้ามาเนี่ยยังไม่อยู่ในจอภาพเลยด้วยซ้ำครับ เป็นผู้เล่นหมายเลขสิบสี่นะครับที่ทำประตูได้เมื่อสักครู่ครับทางด้านพัชรากรนินพลอยเพชรครับ
โอ้โหนี่ครับ สติครับ
เข้ากลางแล้วยังเป็นบอลโอ้โหตั้งรำเลยบอลตกพื้นด้วยครับหุ้ย สายเปิดมาโอ้ทุบทิ้งออกมาก่อนครับบอลสองไม่มีตัวซ้ำนะครับบอล
เกมโต้กลับมาของทางด้านกาญจนบุรี เอฟซีครับทางด้านซ้ายหลุดเดี่ยวมาแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วน่ากลัวจังหวะนี้ของทางด้านกาญจนบุรีเปิดยัดมามาแล้วนี่ครับ
นี่ครับจังหวะเนี่ยครับวางหยอดซ้ายมาเนี่ยครับมาช่องนี้ของอนุวัฒน์เนี่ยครับมองนะครับเหลือบมองเพื่อมาตลอดทางนะครับแล้วป้ายให้นิดเดียวครับปลายเท้าครับโอ้ที่ทางด้าน ผู้ตัดสินเป่าสัญญาณนกหวีดจบ สี่สิบห้า นาทีแรก เป็นทางด้านกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับบุกมานำทางด้านสมุทรปราการซิตี้ถึงสมุทรปราการสเตเดียมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบสี่พัชรกรนินพลอยเพชรครับ สุดเส้นหลังอะไรครับด้านในมีสองเปิดคอร์สมาคู่ตามเข้าไปแย่ตรงนี้ ปลายเท้าไม่โดนครับบอลสองยังเป็นทางด้านกาญจนบุรีครับเปิดคอร์สเข้าไปใหม่บอมเข้าไปอีกทีได้โขกแต่ว่า มีตัวประกบขึ้นเทคพร้อมกันตรงนั้นก็ไม่ง่ายอะไรครับจังหวะโขกสะบัดของ ทางด้านผู้เล่นของทางด้านกาญจนบุรีครับ น่าจะเป็นทางด้านปีเลสนะครับที่ขึ้นโขกเมื่อสักครู่คอร์สแรกเนี่ยปีเลสแย่ไม่โดนครับกลับมาเนี่ยเก็บได้ของทางด้านเอเรียนะครับ แล้วเบิร์นย้อนกลับมาเนี่ยเปิดคอร์สเข้าไปใหม่ได้รองอีกทีครับปีเลสก็ยังไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ การซิตี้เข้าในมา หยอดหยอดข้ามาได้ไม่มีธงแต่โดนแย่ทิ้งออกหลังไม่ก่ออะไรครับโอ้กฤษดาศิวนิชครับดักได้ ทางด้านกฤษดาศิวนิชครับ เนี่ยครับดูจังหวะครับหยอดนิดเดียวครับข้ามมาได้ด้วยนะครับไม่มีธงตรงนี้จังหวะที่จะยิงเนี่ยครับไป แย่ดักทิ้งออกหลังทันครับ ทางด้าน
ซ้ายครับเอเลียสดวลกับทางด้านกฤษดาเอเลียสปั่นเข้าขวาแล้วก็แม่ยังเซฟไม่ได้ครับทางด้านจิรันพงศ์ครับ
อยู่แล้วครับพาหนีมาเข้าในให้ที่กฤษดาปั่นขวาใส่ซ้ายแล้วยังได้อยู่ด้วยครับลีชังกินเปิดโอ้แต่ว่าข้ามามีธงรับหน้าแล้วครับ
ยังมีโอกาสได้จบครับของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับแม่จากจังหวะใส่ขวาเมื่อสักครู่นี้ครับมาดูครับ นี่ครับลีชังจินวิ่งมาครับแล้วก็ให้บอลตัดเข้ามากันถึงทางด้าน เจษดายิง มาเลยเป็นทางด้านชินพงศ์ครับปัดออกมาเข้าทางทางด้าน ฝากไว้ตัวนี้พลิกมาแล้วยกข้ามมาจังหวะนี้แต่งเข้าซ้ายแล้วก็โอ้แล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้กันทางด้านสมุทรปราการซิตี้ โอ้โหแม่จังหวะนี้ครับ
ไม่ได้ประตูนี้ได้อย่างไรครับเดี๋ยวดูหน่อยครับ ภาพจับที่กฤษดาจังหวะที่รีชังจินเล่นเบิ้ลหนึ่งสองนะครับเปิดตัดหลังมาเกี่ยวแรกของกฤษดาศรีวณิช โอ้โห คือเหมือนเจ้าตัวรังเลแล้วตามเข้าไปโขกตัวนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบอีกนะครับจังหวะ เปิดหยอด หยอดโขกย้อนมาโอ้โหตั้งมาแต่ไม่มีตัวซ้ำนะครับ สุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกข้างอะไรครับการจะ
เลยครับมาจังหวะนี้ครับกฤษดาเปิดโค้งๆมาแล้วโอ้โหหลังตัวออกมาชกจังหวะนี้ ไม่เจอบอลด้วยครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบหลุดออกหลังไปครับ ครับ ยกมือให้สัญญาณแล้วเปิดยกโค้งๆมาจังหวะนี้ โอ้โห เจฟเฟอร์สันนี่แกอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยครับบอลอยู่ตรงไหนแกจะอยู่ตรงนั้นครับแม่จังหวะนี้เปิดคอร์สมาไม่ผ่านทางด้านชินพงศ์ สมุทรปราการซิตี้ครับในช่วงท้ายเกมครับ เป็นทางด้านกฤษดาศรีวานิชปั่นด้วยขวาลูกนี้ลูกกระมงโอ้โหบอลชนคานเก็บจังหวะสองได้ลูกนี้แล้ว โอ้ยังไม่ผ่านครับทางด้าน แม่ประการหลังตัวสุดท้ายครับเป็นทางด้านปรัชญาครับแล้วเป็น corner อีกจังหวะหนึ่งครับอาซิตี้แต่ว่ายังไม่ได้ครับดูภาพช้าครับ นี่ครับแม่มงยัดเข้าไปครับแต่ว่าบอลไปชนคาน เอาครับ corner จังหวะนี้ก่อนครับเปิดยัดมาแล้วมงเสยมาแล้วโอ้โห แล้วเป็นบอลออก
สามต่อสองในกรอบเลือกเลือกแล้วช้อยนี้ ช้าแล้วไม่ดีด้วยครับอีกสักเท่าไหร่ครับแต่เช็คนาฬิกาแล้วครับผู้ตัดสินแล้ว จบ เก้าสิบ นาทีแล้วครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนครับกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับบุกมาชนะทางด้านสมุทรปราการซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับพัชรากรนินพลอยเพชรตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบสี่ครับวันนี้กาญจนบุรีพวกเขาเก็บสามแต้มไปได้ครับ